รายได้ หมื่น เหรียญได้มาจากการขาย digital art เว็บไหนกันบ้าง มาดูค่ะ เว็บแรกเลยที่ Etsy แอปสีส้มรุ่นพี่คู่ใจ ตามติด ๆ มาด้วย Creative Fabrica ต่อด้วย Adobe Stock Canva Creator ฝั่ง Element อีกเจ้าหนึ่งที่ยกมาก็คือ Design Bundle แต่ละเว็บจริงก็มีหลายร้านนะ อันนี้เอาแค่ตัวอย่างมาก่อน แต่ละตัวเนี่ยเป็นยังไง เดี๋ยวจินจะเล่าให้ฟัง Etsy เนี่ยเวลาขายเนี่ยขายเป็นออเดอร์ แถมยังยิง ad ได้แล้วก็มีข้อมูลหลังบ้านให้ดู ยังไม่พอนะ มีเว็บนอกอะช่วยวิเคราะห์ได้อีก ส่วนของ Creative Fabrica เนี่ยเป็นยอดรายได้จากค่าสมาชิกเว็บ ดูตลาดดูความต้องการของลูกค้าง่ายไม่ซับซ้อน เป็นตลาดเฉพาะที่มีแค่ digital art เท่านั้น ไม่เหมือนกับ Etsy มี Physical Product ทำให้ส่งเท่าไหร่ก็ได้เงินเท่านั้น เดี๋ยวจะหาว่าเวอร์ต้องตรงกับความต้องการของตลาดด้วย ส่วน Design Bundle ตอนนี้ปิดรับไปแล้ว ตลาดอะคล้ายกับ Etsy เลย คือขายเป็นออเดอร์ มาถึง Adobe Stock เป็นการส่งภาพสต็อกหรือสต็อกวิดีโอขาย ดู key ดูเทรนด์ได้ในเว็บเลย แถมตลาดก็กว้างมากๆ ลืมบอกว่าสร้างภาพจาก เอ ไอ ขายได้ที่ไหนบ้างเริ่มเลย Adobe เนี่ยขายได้เยอะเลยทั้งภาพถ่ายทั้งภาพวิดีโอ Creative Fabrica ก็ส่งได้ Etsy ก็ส่งได้ Design Bundle ก็ส่งได้เหมือนกัน ที่สุดท้าย Canva สามารถส่ง Element ขายได้หรือว่า Template ขายก็ได้ ดอกจันไว้นิดสำหรับคนที่สมัครทันนะ ได้ยอดจากสมาชิกที่เลือกใช้ Element ของเรา ไหนใครขายที่ไหนพิมพ์บอกกันมั่งหรือใครมีตลาดใหม่ๆ ก็แชร์มาได้เลย อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพจจินเขียนสตูดิโอด้วยนะคะ สอนคุณขาย digital art ตั้งแต่ศูนย์ถึง พัน เหรียญ